นี่ครับ ทีเด็ดวันนี้ครับ หนึ่งองค์ ใครที่อยากได้พระสรรหลวงพ่อกวย ที่มวลสารพิเศษนะ ที่มวลสารพิเศษและองค์เล็กๆ องค์ไม่ใหญ่มาก นี่เลยครับ นี่ องค์นี้องค์ไม่ใหญ่นะครับ องค์เล็กเป็นพระสรรนั่งลายตรงพิมพ์เล็กครับ อันนี้เป็นเนื้อว่านนะ เนื้อว่านสบู่เลือดครับ ซึ่งเนื้อนี้หายากนะ หายากนะครับ นี่ แล้วพิเศษ พิเศษไงมาดู นี่นะครับ ถ้าดูดีๆ จะเห็นแร่ดำๆ เต็มเลย แร่ดำๆ คือแร่อุกกาบาตครับ แล้วก้อนขาวๆ พวกผงอิทิเจ ผงปัทมังต่างๆ ครับ มวลสารท่านแน่นๆ เลย แล้วที่เป็นสีแดงว่านสบู่เลือดนะครับ จะเป็นแร่อย่างหนึ่งที่บางรุ่นหลวงพ่อจะใส่ลงไปครับ องค์นี้คือเป็นทั้งองค์เลย นี่ แร่อุกกาบาตเยอะมาก ลองดูดิ เต็มทั้งองค์เลยนะ เห็นไหม นี่ครับ เป็นเนื้อพิเศษ ถึงบอกว่าเป็นทีเด็ดหายากวันนี้หนึ่งองค์ พระสรรนั่งลายตรงเนื้อว่านสบู่เลือดครับ นี่ นานๆ ได้มาที ใครอยากได้ครับ องค์นี้นะ นี่ มวลสารจัดจ้าน พระพ่อกวยทำมวลสารท่านเสก มวลสารแน่นทั้งองค์ครับ น่าใช้จริง องค์นี้นะครับ สวยๆ แบบนี้ไม่เจอบ่อยๆ นะ ผมแบ่งอยู่ 4,500 ครับ องค์นี้ให้ FC ในเพจเท่านั้น เอาไปคุ้มๆ เลย เอาไปหลุดๆ เลยหนึ่งองค์ครับ เอาไปแค่ 2,900 ครับ นี่ ทีเด็ดแบ่งหลุดครับ เอา 2,900 ใครอยากได้รีบทักเลย องค์ก่อนสวยน้อยกว่านี้อีก ผมก็ยังแบ่งเกิน 3,500 นะ นานแล้ว ซึ่งนานหลายเดือนแล้ว เพราะว่าไม่ได้ได้มานานแล้วนะ สภาพสวยๆ แบบนี้ เอา 2,900 ครับ ใครชอบทักไลน์ได้เลย นี่ TUNGFC88 นะครับ หรือดูใต้คอมเมนต์ได้เลย ผมส่งช่องทางการติดต่อไปแล้ว นี่ ทีเด็ดของหายากหลวงพ่อกวยครับ ติดตามเพจนี้ไว้ได้เลย โอเค วันนี้ครับ สวัสดีครับ